สวัสดีครับวันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาซ่อมกุญแจรถ h o n ด a าวีโนะครับลูกค้านะครับมีกุญแจอยู่แล้วนะครับแต่กุญแจแตกนะครับแล้วก็หักคาอยู่ที่รูนะครับก่อนที่จะแตกก็คือกุญแจมีอาการไขไม่ได้นะครับบิดแล้วไม่ขยับซ้ายไม่ขยับขวานะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการรื้อสวิกุญแจออกมาซ่อมใหม่นะครับครับหลังจากถอดไส้กุญแจสตาร์ทนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนอะไรตัวที่แตกหักเสียหายที่ทําให้กุญแจไขไม่ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกุญแจเก่าที่หักคาก็ดึงออกให้นะให้เรียบร้อยนะครับส่วนกุญแจดอกนี้ที่เป็นกุญแจสำรองก็ค่อนข้างสึกนะครับใช้ต่อไม่ได้นะครับทางร้านก็ได้ทําการเปลี่ยนดอกใหม่ให้ลูกค้าแก้อาการศึกให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการประกอบตรวจสอบสตาร์ทนะครับทดสอบไขสตาร์ทนะครับหลังจากประกอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราใช้เป็นกุญแจ ดอกใหม่นะครับที่แก้ไขอาการสึหงเรียบร้อยแล้วนะครับสอบครับตตาร์ติดใช้งานนี่เหมือนเดิมนะครับลูกค้าท่านใดมีอาการเหมือนในคลิปนะครับกุญแจเสียกุญแจไขไม่ได้เสียบกุญแจไม่เข้านะครับซึ่งเป็นอาการประจำของรถ h o นด้าทุกรุ่นนะครับตัวมาสอบถามได้เลยครับ0826166655นะครับบริการซ่อมถึงที่ถึงบ้านฟรีค่าเดินทางนะครับ